ตายแน่
อันนี้ก็คือเรามาขุดหน่อไม้กันนะครับ เป็นหน่อไม้ไผ่กิมซุงนะครับปลูกไม่เยอะครับ6กอนะครับ แต่ว่า6กอนี้นะครับ ไม่ธรรมดาครับเพื่อนๆครับเนี่ยนี่แม่บ้านกำลังขุดแล้วนะครับ เนี่ยเอา โชว์สองแล้วได้ไหมได้ไหม โอ้กว่าจะได้นี่นะครับเพื่อนครับนี่ อันนี้นะนี่นะ
อันนี้เล็กนะเนี่ย
อันนี้ยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือ6กอนะ เดี๋ยวนี้คือเราจะพามาดูว่าช่วงที่เราสับไปแล้วนะครับเนี่ย อันนี้คือสับไปแล้วนี่ครับเพื่อนๆครับ6กอ ได้1เข่งครับโอ้โห โอ้ยจะไปขายให้ใครเนาะบัดนี้นะครับ <laughs> ครับนี่ก็คือแนวการทำเกษตรผสมผสานของผมนะครับ เป็นไม่ได้ปลูกเยอะนะครับนี่ครับเพื่อน6กอผลพลอยได้ก็คือนอกจากเป็น ซุ้มไม้ไผ่แล้วนะครับ ก็ยังมีรายได้ในส่วนของ
ไม่เอานะ
ต้นไผ่เอ้ยหน่อไผ่เพื่อที่จะแปรรูปด้วยแล้วก็ขายหน่อไม้สดด้วย นะครับ วันนี้ก็เพียงแค่นี้นะครับเพื่อนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากด้วยแล้วกันนะครับสวนการเกษตรผสมผสาน ยุคใหม่นะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับนายดำคนทำสวนนะครับนี่ครับ วันนี้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ